เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีกับ คนที่รอรัฐบาลนะ เอฟ ซี รัฐบาล ก็ แนวทางนะครับผมนะแนวทางนะ เราก็ไม่สามารถรู้ว่าจะออกอะไรได้เนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ผู้ใดถูกน้ำบอยงวดที่แล้วนะเข้าสามตัวนะ สามตัวตรงๆนะตัวเน้นด้วยครับโอ้โหมันอะไรจะฟุกขนาดนั้น เราก็บ่ได้เก่งนี่ล่ะเฮาก็เลยต้องพูดความจริงกันเนาะ ว่าหวยรัฐบาลก็ คนเก่งเขาก็เยอะนะครับ เราก็มาให้เช่นเดิมไปได้ไปขูดต้นบักพร้าวมาให้แล้วล่ะครับผมนะ บ่ได้ไปขูดหรอกครับมันเกิดจากการคำนวณนี่แหละครับผมนะล้วนๆความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เข้าได้ก็หลุดได้หลุดได้ก็ต้องเข้าได้ รัฐบาลที่แล้วออก แปดหนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าสามตัว ล่างออกไปสามเนาะเข้าสามตัวแล้วก็เข้า สองตัวนำโอเคมามาครับผมรัฐบาลงวดนี้ครับ เราก็ให้ตัวเด่น ตัวเด่นที่ทำได้เนาะ แปดกับห้าครับ ตัวเด่นที่ทำได้คือแปดกับห้าได้ว่ายังไงครับ มาครับรัฐบาล สองตัวเน้นสองตัวแดง แปดครับให้ฟันธงไปที่แปดเนาะรัฐบาลเฮาเน้นไปที่แปดกันแล้วกันนะรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกตุลานี้นะครับพรุ่งนี้มา จัดไปครับ ตัวเน้นครับแปดสอง แปดเจ็ดครับ ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา แปดสองเน้นแปดเจ็ดด้วย แปดไปต่อครับ แปดจับคู่ครับ แปดศูนย์ แปดแปด มันจะมาเบิ้ลไหม รัฐบาลมันจะมาเบิ้ลให้บ่ครับ ทวนอีกครั้งนะครับผมสำหรับแปด แปดสอง แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดแปด ไปต่อครับตัวกันอีกตัวหนึ่ง ห้าครับ ห้าจับคู่ครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ทวนอีกครั้ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า รัฐบาลจะเจาะไว้แค่แปดตัวเนาะ เขากับเขาลุดกับลุดประมาณนั่นแหละครับ อ่าบ่อยากจะเจาะหลายมันจะเลขหลายตัวเนาะ หลายบักคักอันนั้นประมาณแค่แปดตัวก็ยังหลายเลยเนาะ ก็รัฐบาลนี่แปดตัวเท่านั้นครับ มาจับสามตัวกันสักหน่อย สามตัวครับ ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด แปดแปดเจ็ด รอลุ้นรอลุ้นนะครับผม ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด แล้วก็แปดแปดเจ็ดเนาะ สำหรับใครที่ ก็เป็นเพียงแนวทางให้นะครับ ไม่มีใครรู้เนาะว่าจะออกอะไรก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม โปรดเมตตาช่องผมด้วย <laughs> กดกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขสมหวังรวยๆเฮงๆกับรัฐบาลงวดนี้ด้วยนะครับผมนะ เราจากลากันไปครับขอบคุณครับ